มามาแล้ววัดมงคลโกวิทารามวันนี้เราอยู่กับท่านเชี่ยวชาญศิริศักดิ์เสนาครับ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ช่วงนี้ญาติโยมก็เดินทางมาเรื่อยๆเด้อโยมแม่ซื้อหยัง
วันนี้เฮามาร่วมกันทำบุญครับเพราะว่าสิเป็นพี่น้องจากทั้งไกลทั้งไกล
บอกซื้อเพิ่นเขียนเองก็ได้
วันนี้ วัดโกวิทารามของหลวงพ่อเฮามีบุญงานครับพี่น้องครับ
คันบอถนัดเขียนกะบอกก็ได้
เบิ้งที่ละครับพี่น้องครับโอ้ยบอกว่าสิเป็น
โซนไหนครับ
เนาะ
ปรับตั้งหุ่มประชาสัมพันธ์จุดลงทะเบียน
บริจาคแล้วกสิปะพรมน้ำมนต์ให้ผู้ใดช่วงนี้ดวงบ่ดี
รางวัลเซียมซี่พี่น้องที่จัดสายบุญสุนทานครับสายพานยาวเด้
มีลูกก็บ่ได้ดังใจมีลูกบ่ได้ดังผัวมีผัวบ่ได้ดังใจซื้อเลขย่ำไหนมีแต่เปิดกับตุ๋ยมา
คนมาเฮ็ดบุญนี่ได้มีแต่ผู้มีความสุข อิ่มเอิบอิ่มแย้มครับพี่น้องครับเปิดโรงทาน ครับเบิ้งเง่าอาลาดไปทั้งบุญครับพี่น้องครับแสงสีเสียงเฮากำลังมาครับ
มาของอำนวยการพระอาจารย์สิเป่าเสกให้เป่าออกให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเสนียดจันไร
ครับเบิ้งหันกับมีการร่ำ ไปแล้วอย่างสวยงาม โดยคณะทีมงานหมู่บ้านหน่วยปากของเฮาเฮานี่แหละครับพี่น้อง
อย่าหายจากโลกนี้กับพ่อ
ครับมาเบิ่งทางนั้นประชาสัมพันธ์ครับ
ให้มีบุญมีกุศลได้มาสร้างห่วงท่านน้ำกันมือนี้เด้อแม่เด้อมาแม่มามาทั้งนี้
บริเวณงานทางด้าน ขวามือของเฮาครับ ก็สิเป็น หอระฆังแน่ แล้วก็พี่น้องกำลังมาจับจองเนาะครับเพราะว่าตอนแรกสิมี
เอามีแต่ความสุขความเจริญเด้อท่านไปแล้วให้มันไหลหลังเขาเพื่อน้ำแม่หน้าที่ท่านไปแล้ว
การเขาเรียกว่าการสวดครับพี่น้องครับสวด สอดแจ้งมื้อนี้ครับ
อย่าได้บกเกินขาดจะได้ขาดเกินวันมีอายุวันโนสุขังพลังเด้
บ่ได้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์พี่น้องที่อยู่ใกล้ๆพี่น้องที่อยู่ บริเวณแถวนี้ครับถ้าผู้ใดอยากจะมาร่วมทำบุญ
อสาธุเอาล่ะอย่าปาพุ่มหลายมัน
กับหลวงพ่อเฮาครับอยู่วัดเฮานี่ก็สามารถมาได้ตลอดเวลาครับเพราะว่ามื้อนี้มีการสมโภชตลอดเลยครับผู้ใดมาก็ถือว่าผู้นั้น
เดี๋ยวมันเปียก อันนี้เพื่อนให้บูชาบ่ได้จังไดผู้ของอำนวยการอัน
ได้เฮ็ดบุญร่วมสร้างได้เฮ็ดบุญ
แล้วแต่เด้อ
ใหญ่ใสยาวน้ำกัน ขอให้ผู้ที่มาในมื้อนี้ก็จงมีแต่ความสุขความเจริญก็แล้วกันเฮ็ดหยังก็ให้ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา
เอานี่เอานี่ เอาคนละเล็กคนละหน่อย วัตถุมงคล จะเพิ่นให้บูชาจะเพิ่นให้แจกล่ะท่านมาหาข่อยข่อยแจกอย่างเดียวแล้วข่อย
มีเงินมีทองร่ำรวยโชคลาภ กับติดต่อการงานก็ให้ขอให้
เอา
รุ่งโรจน์ตลอดไปครับพี่น้องครับจากสภาทนายความจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ
ขอน้ำมนต์หน่อยอีพอท่ายกของเฮานะครับขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะพอเด้ออายุ